ศึกษาพระสมเด็จตามตำราโดยแต๊ดอาราบาลครับผม วันนี้มานำเสนอพระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดเกตชโย พิมพ์เก้าชั้น เนื้อดิน ศิลปะเป็นแบบช่างหลวง ความโดดเด่นขององค์นี้นะครับ เส้นบังคับพิมพ์เป็นแบบสามชั้นเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่าดูด้านนี้หนึ่งด้านนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างนะครับหนึ่ง สอง สามเป็นแบบสามชั้นเลยนะครับ เส้นบังคับพิมพ์ด้านด้านในนะครับด้านบนตรงนี้จะเชิดขึ้นเชิดขึ้น คนสมัยก่อนเขาเรียกว่าแบบ เรียกว่าธงสะบัดนะครับดูแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับเนี่ยสวยงามนะครับ เส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเส้นเส้นครอบแก้วเนี่ยนะครับเป็นแบบสมมาตรนะครับ เกศจรดซุ้ม หูบายสีใบหน้าแบบผลมะตูม ครับผม ส่วนวงแขนจะเป็นแบบปีกานะครับ ลำตัวนะครับเป็นมีแบบรากฟันหรือทุกกิริยานะครับเป็นแบบรากฟันคนเราเนี่ยนะครับ ขานะครับจะยกขึ้นทั้งสองข้างโดยมีฐานมารองรับ สวยงามมากนะครับพิมพ์เก้าชั้นนะฮะดูข้างล่างนี้จะสวยมากนะครับ เส้นบังคับพิมพ์เป็นแบบสามชั้นเลยนะครับ มิติองค์พระสวยงามมากนะครับ ลักษณะการตัดนะครับ การตัดจะเป็นร่อง จะเป็นรอยการการตัดแบบวัดระฆังนะครับ ดูนะครับ เนี่ยจะเป็นรอยตัดแบบวัดระฆังแบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆนะครับเป็นเป็นจะมีรอยตัดนะครับ จะไม่เรียบเหมือนวัดวัดเกศชโยทั่วไป นะครับ เห็นนะครับ เห็นลักษณะการตัดนะครับเป็นร่องรอยการตัดนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะจะเป็นลักษณะหลังเรียบแต่มี มีการปาดหลังแบบนี้นะครับหลังเรียบนะครับมีเป็น สีเขียวนี้คือ ดินเจ็ดป่านะครับเป็นสีเขียว เป็นดินเขียวนะครับติดอยู่กับองค์พระเลยนะครับ แล้วมีมวลสารสีเขียวแบบนี้เยอะมากนะครับเป็นลักษณะของของของดินดินเขียวนะครับ รอยนี้มีรอยยุบนะครับแล้วลักษณะ ร่องที่เป็นรอยแยกตรงนี้เนี่ยสันนิษฐานว่านี่คือก้านธูปนะครับ นะครับเนี่ย แต่ดินสีเขียวเยอะมากนะครับมวลสารเยอะนะครับองค์นี้ดินสีเขียวยังติดอยู่กับองค์พระแบบนี้นะครับ เวลาเราเราดูเส้นที่เป็นเส้นเส้นกรอบเนี่ย จะมีลักษณะของสนิม ขึ้นมา ตามเส้นเนี่ยนะครับ สนิมอันนี้คือสนิมเหล็กเป็นสนิมดินนะครับ คือดินที่เอามาสร้างพระเนี่ย ดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่า เจ็ดท่าเจ็ดสระนะครับจะมีส่วนประกอบของธาตุเหล็กนะครับ เราจะเห็นนะครับมันเป็นเหมือนสนิมเหล็กเลยนะครับเนี่ย ขึ้นมามาขึ้นมาปรกตามตามเส้นเส้นต่างๆของขององค์พระนะครับ เป็นพระที่มีขนาดใหญ่กว่า ปกตินะครับใหญ่กว่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเนื่องจากว่าเส้นบังคับพิมพ์มีสาม สามชั้นอย่างนี้นะเกิดจะมีความกว้างนะครับเห็นการตัดด้านข้างนะครับสวยงามมากนะครับ นี่คือลักษณะการตัดแบบวัดระฆังเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับเนี่ยองค์เนี้ย ทั้งทั้งทั้งสี่ด้านเลยนะครับเห็นลักษณะแบบนี้ นะดิน ดินเขียวนะครับยังเห็นฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ อันนี้ ครับผมเป็นพระที่พบน้อยมากนะครับ ที่เป็นเนื้อที่เป็นเนื้อดินสันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้างอยู่ในยุคกลางนะครับ องค์นี้ถ้าเทียบกับ พระที่เราเคยเจอเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อ่า ก็เทียบกับขอบล่างฟันหนูนะครับ มีมีหลายองค์ที่สร้างจากดินแบบนี้นะครับ ขอบล่างฟันหนูสร้างเมื่อปีสองสามเก้าศูนย์นะครับเป็นพระยุคกลางนะครับ สันนิษฐานว่าพระองค์นี้ก็น่าจะสร้างอยู่ในช่วงเดียวกันนะครับ เพราะว่าหลังจาก สมเด็จท่านเป็นสมเด็จแล้วเนี่ยไม่มีสร้างเป็นเนื้อดินแล้วนะครับเป็นเนื้อเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยหมดเลย เป็นพระที่สวยงามนะครับโดยโดยชั้นเนี่ยชั้นเป็นชั้นที่สวยงามมากที่สุดเลยครับ ไม่เคยเจอนะครับเนี่ย ผมเพิ่งเจอองค์แรกนะครับ สวยงามมากครับ ผมนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ